อายุ แปดสิบสาม ทำงานเลี้ยงตัวเอง น้ำเงินบุญหนักยังต้องขับรถเอง เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงในตำนานกระสืออย่างน้ำเงินบุญหนัก ที่วันนี้เผยชีวิตในวงการเกือบ เจ็ดสิบ ปี แถมเจ้าตัวยังเชื่ออีกว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงเท่านั้น แม่อยู่วงการบันเทิงมา เจ็ดสิบ ปีเลย ยาวนานมากเลยก็ประมาณนั้น โดยแม่เริ่มเล่นหนังกับมิตร ตอนนั้นเนี่ยอายุแม่ยังไม่มาก ตอนที่เขาชวนเข้ามาในวงการแม่ตอบว่ายังไงตอนนั้นที่แม่เริ่มเล่นหนังเรื่องแรกอย่างเรื่องสาบสวรรค์แม่เองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องเป็นนักแสดง ไม่เคยคิดเลย เพราะว่าแม่คิดว่ามันเป็นไปตามดวงมากกว่า แม่ไปเที่ยวกับเพื่อน ตอนนั้นก็ยังเด็กๆอยู่ ก็ไปเจอผู้ใหญ่แม่ก็ไม่รู้จัก เสร็จแล้วท่านก็เรียกหนูหนูมานี่หน่อย แม่ก็เข้าไปยกมือไหว้ ท่านก็ไปถามไปปรึกษาว่าเด็กคนนี้ใช้ได้นะ แม่ก็ไม่รู้ก็งงๆ ท่านก็เลยถามว่าหนูเล่นหนังไหม แม่ก็เอาสิตอนนั้นตอนอยู่กองเนี่ยมันลำบากกว่าตอนนี้เยอะไหม เมื่อก่อนดารามันคนละอย่างนะ ดาราสมัยก่อนลำบากมาก แต่งหน้าเองทำผมเอง เสื้อผ้าหาเอง เห็นว่ามีจดหมายที่มิตรชัยบัญชาเขียนถึงคุณแม่ด้วย ใช่แล้วมิตรกับแม่เนี่ยสนิทกันมากเลย แม่เล่นกับเขาเป็นน้องสาวก็มี เป็นนางเอกก็มี เขาก็เขียนเอาไว้เล่าประวัติ ว่าดาราที่เขาชื่นชมก็เป็นคนที่นิสัยดีมาก คุยกับเขาก็รู้เรื่อง น้ำเงินบุญหนักแล้วเขากับแม่ก็คือสนิทกันมาก แม่ก็ยังแบบเก็บเอาไว้เลยนะ แม่เคยพูดว่าแม่เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง ก็บังเอิญว่าคุณปู่ของแม่ซึ่งอยู่กับรัชกาลที่หก ก็ทำพวกละคร เรียกได้ว่าเป็นมือขวาของรัชกาลที่หกเลยตอนนั้นแม่เนี่ยแปดสิบแล้วแต่ก็ขับรถมาเอง ขับรถเองตลอดเลย ตอนที่แม่เข้าวงการ แม่ไปไหนแม่ก็ไปคนเดียว มันก็เลยชินแล้ว ถ้าแม่ขับรถแล้วมีใครมานั่งข้างแม่เนี่ย แม่ขับรถไม่เป็นเลยนะ กลัวว่าเขาจะกลัวว่าเราเนี่ยขับไม่ดี แล้วเห็นว่าแม่เคยเจอเหตุการณ์มาแล้ว คือตอนนั้นเนี่ยแม่ไปถ่ายละคร ถ่ายมนต์รักลูกทุ่ง มันถ่ายดึกแม่กลับจากนครปฐม ตามันจะหลับแม่ก็กินลูกอมเปรี้ยวๆก็เอาไม่อยู่รู้ตัวอีกทีหน้ารถของแม่เนี่ยไปติดกับท้ายรถสิบล้อแล้ว แม่เบรกตาตั้งเลย แล้วก็กุมหลวงปู่ทวดนั่นเลย หลวงปู่ช่วยลูก คือทุกครั้งเวลาแม่นั่งรถเนี่ยแม่จะไหว้แม่ย่านางรถ หลวงปู่ทวดช่วยลูกด้วยนะ เพราะว่าแม่จะเดินทางคนเดียว เห็นว่าบั้นปลายชีวิตแม่ก็ปลงได้แล้ว คือทุกวันนี้แม่ปลงแล้วลูก คนเราเนี่ยอยู่ไม่ถึงร้อย ชีวิตเราสั้น อยากไปไหนก็ไป อยากกินอะไรก็กิน ให้อิ่ม นั่นเองละค่ะ